สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้มาพบพ้อกับยาหวืออีกแล้วเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ยาหวือเฮ็ดลาบ ก็เลยสิมาชวนพี่น้องกินลาบนำกัน เฮ็ดลาบสุกค่ะมื้อนี้ลาบสุก เฮ็ดลาบ กับข้าวเหนียวข้าวเหนียวร้อนๆนึ่งได้แล้ว ข้าวเหนียวร้อนๆสิกินข้าว มาเด้อจ้าผู้ใดอยาก ข้าวเหนียวร้อนๆ เมียกๆข้าวเหนียวก็เหนียวสมชื่ออีหลีเด้ ข้าวเหนียวนี่ก็ได้ กินขนมจีนแล้ว เที่ยหนึ่งแล้วแต่ว่าบ่อยู่ท้องจ้ะอย่าว่ากินขนมจีนบ่อยู่ท้อง ก็เลยลุกขึ้นมา เฮ็ดสับเนื้อลาบกิน อยากกินลาบดิบแต่ว่าบ่กล้ากินมื้อนี้ลาบดิบ มาจ้ะมากินข้าวนำกัน แซ่บๆนำกันเนาะค่ะเนาะ เป็นคนเฮ็ดแนวกินบ่เก่งจ้ะเฮ็ดแนวกินบ่ บ่เป็นแม่บ้านแม่เรือนปานใด แต่ก็เฮ็ดให้เจ้าของกินได้แค่นั้นเฮ็ดสุกแล้วก็กินจ้ะ <laughs> คลิปนี้ก็มี บ่มีหยังหลายค่ะเอาคลิปมาฝากหมู่เพราะหมู่บ่ลืมเนาะจ้ะเนาะ อย่าลืมฝากกด ไลค์กด ซับ ตะไคร้บ่เขาเอิ้นซับตะไคร้ใบมะกรูดให้ยาหวือแหน่เด้อค่ะเด้อ แล้วพ้อกันใหม่เนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ